ตั้งใจขับมากๆ
โยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมใน All Star Tower Defense ผมไม่เคยเล่นให้ทุกคนดูเลยนะ
เนี่ยมัน เนี่ยเฮ้ย
แต่เนี่ยดูเลเวลดูอะไรผมสิ ผมเล่นมา สองสาม วันแล้วผมสุ่มได้โกโจด้วยดวงโคตร
เราก็ผ่านมาได
อ่ะเผื่อทุกคนไม่เชื่อว่าตัวนี้คือโกโจ
้
เดี๋ยวมันจะปรับภาพกราฟิกสูงสุดเลยนะ ไม่ไม่หยอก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 
พ่อตึงไหมครับ พ่อ
แม่ผมค้างก็หลุดทันทีเลยอะ
พ่อเจ๋งไหม ตอนนี้ ชมอย่างเดียวเลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึง เจ็ดพันห้าร้อย เมตรแล้วผ่าน checkpoint มาแล้ว
อืมทำไมมันไม่ขึ้น ปกติมันจะขึ้น skin โกโจอ่ะเผื่อทุกคน
มีคนคอมเมนต์มาครับว่าชอบดูเราสองคนเล่นแบบนี้มากเลยนะจริงๆแล้วนี่พ่อชอบเล่นแต่
ไม่เชื่อว่านี่คือโกโจ
ว่าไม่ติดเพราะว่ามันบั๊กเยอะอย่าง
มาดูที่เรียกพิเศษ
บั๊กเยอะเหลือเกินครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวก่อน
หน้าแบบนี้มาทีไรจะเจอบั๊กทุกทีลูกเคยเจอบั๊กอะไรที่แบบน่าหวาดเสียวที่สุดในแบบนี้ครับ
จะเปิดให้ดู อ่า ตัวนี้ดูอักขระ นี่ ตัวนี้มันคือโกโจ มันจะแปลงร่างมัน
โอ้โหคือแบบรถกระเด็นหายไปเลยเหรอ
ครับแล้วบั๊กที่อยู่ดีๆก็ตายครับ
มีบั๊กอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหบั๊กเยอะจริงครับที่นี่บั๊กที่พ่อกดหัวที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ บั๊กที่ลูก หัวลูกกลายเป็นหมาครับ
นี่
ไม่ใช่เหรออันนี้คือชุดชุดใช่ปะ ไม่ใช่บั๊กนะ
ไม่ใช่บั๊กครับ
หัวตั้งใช่ ไปครับลงไป
นี่นะ นี่คือโกโจที่ผมมี
หยิบปืนแป๊บลูกหยิบปืนแป๊บหยิบปืนแป๊บโอ้ชอบเลยจังหวะนี้พ่อชอบมาก
เอาล่ะเรามาลองซุ่มกันเลย ตัวที่เราจะตามหานั่นก็คือนี่
เจอเหมือนพ่อจะเห็นข้างหน้า
กับนี่ผมเอาจะเอาอย่างละหนึ่งตัวก็พอ
อยู่
น่ะ
ได้เลย
เปิดไปเลย skip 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 skip
อะไรนะ เนี่ยใช่ป่ะเมื่อกี้พ่อปาโดนลูกวะ
ได้บ่ได้แล้วทุกคน
กระบวนท่าที่หนึ่ง
นิซ่า
ไม่โดนนี่หว่าและข้างหน้า
ผมได้มันมาแล้วดวงโคตรดีเลยสุ่มรอบแรกเราได้เลย
น้ำมัน ศูนย์จุดสี่ ลิตรครับน้ำมันเครื่องน่าจะผ่านได้อยู่นะตอนนี้โอ้
ผมเหลือเงินโคตรน้อย เออสุ่มมันนี้สุ่มไม่
พ่อเชื่อมั่นในการขับของลูกครับ
เอาไหมทุกคน
สบายใจครับ
ผมดูก่อนมันเก่งบ่
พ่อเชื่อว่าลูกทำได้ครับไปครับไปครับไปครับสวยนี่
ว้าวเถื่อนมาก
ครับข้างหน้าเจออีกหนึ่งตัว
ถ้าอัปเกรดนี้น่าจะโคตรเถื่อนนั่นแหละ
โอเคเลี้ยวเลี้ยวโอเคจะรอจะเอ้ยอย่ามาคล่อมตรงนี้
สุ่มไป ผมไม่ได้ฟาร์ม Stardust ด้วย
นี้ดิบอส
ข้ามเลย แต่รอบแรกได้ก็ดี โอเคไม่ได้
โอ้แล้วคล่อมตรงนี้แล้วเดินจะตั้งหลักยังไงเนี่ย
ผมน่าจะไปฟาร์มเพชรแล้วมาต่อกัน อี พี สองแต่
จบไหม
อี พี แรกเราสุ่มได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
สุ่มโคตรไวสุ่มแป๊บเดียว
โจรไม่สนใจพ่อเลยวะ
โดนให้ครับยิงโดนข้างหน้า
โอเคได้ได้ได้พ่อวางกระเป๋าวางกระเป๋าพ่อวางกระเป๋าวางไม่ได้วางกระเป๋าไม่ได้ทำไมทำไมขอแค่เขียวขอแค่เขียวขอแค่เขียว
ได้เก้าสิบเพชร
ขอแค่เขียว
มันก็ไม่มีอีเวนต์อะไรนะ
ขอแค่เขียว
ผมลืมรับรางวัลอีกอย่าง
โอ้โห เกมอย่าใจร้ายเลยเกมเอ้ยโอ้โหตรงนี้ได้ครับตรงนี้ได้ครับ
เอาล่ะวันนี้ก็มีแค่นี้นะบายไปแล้วได้มาแล้ว
ถอยมาไกลเลยตรงนี้ได้ครับลูกรอ